สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผม Most Best Car อีกแล้วนะครับผมวันนี้วันนี้ผมหยิบมารีวิวเป็นตัว MG GS นะครับผม หนึ่งจุด ห้า X Sunroof คันนี้นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมตัวนี้ราคาหน้าร้านนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่พิเศษสุดๆเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ทักกับ Most Best Car มาโดยตรงเราจะขายให้ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้รถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะครับผมคันนี้เพิ่งขึ้นเทรลเลอร์มาเพิ่งมาส่งที่เต็นท์เมื่อกี้นี่เองนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมรีวิวภายนอกภายในกันได้เลยครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนได้เลยนะครับโคมไฟหน้านะครับจะเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมคันนี้ ด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ากันเลยทีเดียวนะฮะ จะสลักโลโก้คำว่า MG นะครับผมเป็นลายโครเมียมนะฮะสวยงามมากๆเลย ด้านตัวล้อนะครับผมจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด ออกศูนย์เลยนะครับผมรัดมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับดอกแน่นๆพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ ตัวปุ่มจับตัวที่จะเปิดนะครับผมจะเป็นจับเปิดโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับระบบ smart key ด้วยนะครับ ด้านเบาะฝั่งคนขับนะครับผมจะมาพร้อมกับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับหกทิศทางหก หกระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมกระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดไฟหน้านะครับผมแล้วก็ตัวปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยนะฮะจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ มีปุ่ม paddle shift นะครับคันนี้ แล้วก็จะเป็นปุ่ม cruise control ครับ สามารถกำหนดความเร็วคงที่กันได้เลยนะครับผมปุ่ม paddle shift ก็สับเกียร์เล่นเกียร์เล่น speed กันได้เลยนะฮะมาพร้อมกับปุ่ม push start ด้วยครับผมคันนี้ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen ออกศูนย์เลยนะครับผมมาพร้อมกับ Navigator ออกศูนย์เช่นกันครับผม ตัวด้านเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ระบบออโต้นะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม auto auto stop นะฮะแล้วก็ลงที่ลาดชันนะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ ลูกค้าเก่านะฮะจะแถมมาเป็นตัวกล้องหน้าให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นที่ปิดเปิดซันรูฟนะฮะคันนี้ซีลยังไม่ได้แกะเลยนะฮะคันนี้ ซีลบังบังแดดก็ยังไม่ได้แกะนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับ ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับด้านหลังกว้างมากๆเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับผมทักวันมานัดดูนัดจองรถกันได้เลยนะครับผมติดต่อกับ Most Best Car โดยตรงมาได้เลยนะฮะ เบาะด้านหลังครับจะประมาณนี้นะครับผมอ่าด้านหลังจะมาพร้อมกับตัวแอร์ฝั่งผู้โดยสารด้วยนะฮะด้านหลังครับ แอร์ผู้โดยสารด้วยนะครับผม ด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับผมด้านหน้าจะมีตัวแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นแอร์แบ็กฝั่งคนขับนะฮะคันนี้ มาพร้อมกับแอร์แบ็กฝั่งคนขับกันเลยทีเดียวครับ ทั้งผู้โดยสารทั้งฝั่งคนขับเลยนะครับผมสองจุดเลยนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหรือมองมองหาอยู่นะครับผมติดต่อกันมาได้เลยนะฮะ กับคันนี้นะครับผม รถสวยมากๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้นี่เองครับผมขึ้นเทรลเลอร์มาเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูไปดูด้านไมล์กันเลยฮะ ไมล์คันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับผม นี่ครับผม เมื่อกี้นี้ลืมไปขออภัยทีครับผม คันนี้พิเศษสุดๆเลยขับไปเพียง เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมขอฝากไว้ด้วยครับ ติดต่อกับ Most Best Car มาได้เลยนะครับ ผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมรีวิวภายนอกภายในสำหรับตัว MG GS หนึ่งจุด ห้า X Sunroof คันนี้กันไปนะครับผมเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับบอกได้เลยว่ารถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะครับผมรถเพิ่งมาจากเทรลเลอร์เมื่อกี้นี้เองเลยนะครับผมเข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับยังไงลูกค้าที่สนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันนี้รุ่นนี้หรือว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับผมสามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางเรานะครับผมยังมีรถรวมมากสูงสุดถึงสองร้อยคันเลยนะครับผมเป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะฮะทางเรานะครับผมแล้วก็ยังมีบริการนะครับผมรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันด้วยนะครับผมสามารถติดต่อกับทาง Most Best Car มาโดยตรงเลยนะครับผมทางแฟนเพจ Facebook หลักนะชื่อ Most Auto Best Car นะครับผมหรือจะเป็นตัวช่อง YouTube นะครับผมโดยตรงนะฮะชื่อ Most Best Car รถมือสองนะครับผมหรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับผมหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า เช่นกันนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมมดฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์ข้อมูลคันใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้มดขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ